To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ย่าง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  เปิดไฟก่อนนะ
Happy birthday
เปิดไฟก่อน
to
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังครับยัง
เปิดไฟก่อนครับ
ยังก่อนยังก่อนจังหวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่า
กูตาพี่อ๊อฟร้องไห้อยู่
อ่า
มันแหละ
แล้วแล้วแม่ผมแรกมั่งเลย
ไม่ได้ว่าไม่ใช่เล่น
งั้นแรงนี้ตัด
ผม ทีเล่นสักสลับครับ เข้าใจไหม
แต่แต่ที่ขอบคุณแค่นั้นเดียวครับกันกัน
โม่กันไม่เกี่ยวเลยต้อง
นั่นนะ นี่แต่ว่าเล่นเป็นทางการนะ เอาเป็นทางการนี่นะ
แล้วก็เราเกี่ยวได้ลงมาดิ ลงไม่มีทางลง ไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้ได้ได้ได้ มีบ้างมีบ้าง
ไม่ลงอยู่
เอาเลยไอ้นะคน
มาเลย เกียรติมารับกันไหม ครับ ด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้งนะ จากของบ้าน ครับน่า จากของสลัดเทหลวงชูนะครับพี่หลวงชู แล้วก็ ทีมงานทุกคนนะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็น ถ้านี่เซ่เร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับอาหารการกินทุกอย่างนะ ถ้าว่า เล่ตรงนี้บนโต๊ะมานี่ถึงแก่เลือดนี่มาไม่เลย ผมบอกแล้วว่า นั่งกินเหล้ากันนุกๆกันที่มากันเองพี่นะครับเราเรากินกับคนโรใจเรากินได้ ทุกวันเลยกินได้กินว่างก็ได้ เคยมามามีไม่ตรงนี้ กันเองพี่ครับกันเองพี่ ปลาดุก เอ่อ ห่อหมกห่อ อีด หมดช่าง ซึ่งก็ไอ้ ม้านั่นกับอาหารม้า อย่าต่อยาล้าเลย ผัดผักหมู พัฒมุนไพรก็พี่รัก
เทียบอิเทพเป็นลูก
ก็โมยาก
ย่างก่อนย่างก่อน
แต่ที่เทียบอิเทพมันเลยวะ
ครับ น่ะทุกอย่างนะขอบคุณมากครับขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะขอบคุณทีมงานแต่ละห่วงผม ขอบคุณ พี่พีนะพี่นะพี่นุ่มพี่นะ ขอบคุณมากขอบคุณนะเจ้า อย่าเอาอยู่ทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่มาเนี่ยเพราะว่า ผมบอกแล้วผมไม่ได้บอกเคยนะ
ก็คุณดนตรีกันเขาเล่นฟรีกันนะ
เพราะว่าตามผมบอกถึงงานนี้ ถ้าบอกไปถึงว่าเรียกว่าเจ้าเทียนไม่บอก เทียนไม่บอก นี่คือคนบอกเนี่ยเนี่ยเบียร์รง
ก็กินอะไรอยู่
น้องเจ้าเอ๋มั่งพี่ก่อนมั่งเคยทีมงานบอกมานั่งสั่งสร้างกินเหล้าธรรมดาแต่ว่า
ใหญ่ลงมาแล้ว
แต่บรรยากาศแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้มีเลยนะ เรา หาโอกาสตรงนี้ ให้มานั่งกันเลย ให้มานั่งสั่งสร้างกัน นี่วันนี้ผม
อย่าไปคูดรถคนละ
ไม่ได้ไม่ได้
ล่ารักคืนไม่ได้เลย
เสียตังค์ในทีนี้ นี่เป็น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 เรื่องที่ว่า ซึ้งมากเลยนะ ทีมงาน
เคยกันบ้านแต่นี่ทอดกับรีเลย
ทีมงาน ผ้ากับผ้านี่มา นามโซดาล่านี่มาพี่มาช่วย ไม่ใช่ช่วย ไม่ตัวติ้นนะแต่ว่า เออมานั่งกินกันทีมงานที่ว่าเรารักพวกกันนะ ย่างไอ้บรรยากาศวันนี้ อยู่วันนี้ตลอดไป ในการมีได้ให้ปรึกษาเรื่องกัน เพราะว่า มันเป็นเรื่องของทีมงานเรื่องก็สำคัญ นะ ขอบคุณอย่างเลยวันนี้ไม่รู้กับเรื่องนี้ นุกกันเลยเราเราคือเราโม่เรา โม่เราโม่เรานุกกันแต่ว่านุกบ่ายเยอะ กินเหล้าบ่ายเยอะกัน กินเหล้านั่งกัน ยี่สิบปีแล้ว ไม่เคยรบกันนี่นี่ ตรงนี้สำคัญนะ
ไม่ได้คนบอกว่ากูจะมาทำมือกันแล้ว
ครับก็
ปากนี่ปากนี่มูนอกไม่รู้เรื่องมันเมาเลย
ทีมงานปากโคกันเพื่อนพี่น้องๆนะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยแล้วก็
อย่าอย่าพ่อเดินได้หรอกครับเดินต้องดีครับมาเล่น แต่พี่ก็เดินได้ครับ
นั้นเลย ครับนะโอกาสหน้าก็ นั่งแบบนี้เรา
ปีหน้าใช่วันนี้
รักพวกกันแบบนี้เหมือนเดิมนะ
Happy happy
เนี่ยครับเรื่องนี้ไม่ต้องครับ ครับในนามในนามก็ทีมงานก็จะเทียนนะครับ ข้ออ้างเอานะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับข้ออ้างเอา บุญบารมีของคุณหลวงพ่อ ข้ออ้างเอาบารมีของ พ่อเรียม นะครับแม่ย่าแล้วก็พ่อเกียรติ แม่อีทนะครับจงบันดาลให้ครอบครัวของกำนันเทียนและก็ นะครับ จงมีความสุข ทางกายและใจตลอดไปนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
ต่อ ต่อเดี๋ยวขึ้นเร็ว
to you.
เดี๋ยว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 มาละมามามา
น้องอ้อมครับน้องอ้อมนะครับน้องอ้อมมากันนะครับ
มาเลย
เอาไหม ยังไม่มาที่ครับปังหัวมาทางเพครับยกขึ้นมาเจอแกเล่านะครับปังหัว
ไหนวะ
ปังหัวนะครับมาทางเพนะครับมาร้องเพลงให้ไปเบิร์ดเดย์ให้กับนาเทียนนี่ครับ ปังหัวครับยังไม่เสร็จครับเรื่องนี้ไม่เสร็จง่ายๆนะครับไม่เสร็จกันง่ายๆน้องอ้อมนะครับน้องอ้อม
ไอ้ยา
นะครับ มาครับ ให้ให้ผู้ใหญ่ลงนำนำร้องเพลงนะครับ สามรอบนะครับสามรอบ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอาเราเร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ครับ ก็ โดยใจนะครับโดยใจจริงนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณทีมงานนะครับ
ก็เชิญพี่สัมพันธ์เลย
ซึ่ง ซึ่งไม่ใช่ว่า เจ้าเทียนไม่โบ คนนั้นไม่โบนะ ตรงนี้ช่วยช่วยโบให้กันว่า ถ้าโบแล้วนี่มันทีนั้นไม่โบ ซึ่งก็ว่าให้ทีมงานอะไรกัน